ครับพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับบ่าวเพ็ชรเช่นเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเพ็ชรพาพี่น้องออกพื้นที่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาอ้ายชายที่เป็นเฮ็ดช่อง YouTube นำกันเนาะพี่น้องแต่ว่า ต่างจากบ่าวเพ็ชรก็คือว่าเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับ เด็กนะครับเป็นครูนำกันเนาะพี่น้องเคยทำร่วมงานนำกัน อ๋อพี่น้องเขามาฮอดแล้วนะครับ <laughs> อ๋อสวัสดีครับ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 
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาไหนเนาะบ่าวเพ็ชรเนาะเนาะ น้ำหาจนพ่อแล้วเนาะ
อันนี้เป็นทีมงานช่องบ่าวเพ็ชรคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้มาเยี่ยมไอ้ไส้เนาะพี่น้อง
ครับครับครับ ครับครับครับ
อ๋อมื้อนี้เฮ็ดแนวกินเนาะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดการ์ตูนหรอกพี่น้องเนาะแต่ว่าที่ช่องบ่าวเพ็ชรนี่ต้อง ทำกับข้าวนะครับจัดโดยฝีมือของ ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนเด้อพี่น้อง
โอ้ยหานเล่านิทานวาดการ์ตูนตัวเด็กน้อยไปแล้วว่าเพชรเอ้ย
ตอนนี้ซับอยู่เท่าไหร่ละ
7ครับ7
7 คน
700,000
700
นะพี่น้อง
เอาจากน้อยบักกระเทียมมาแล้ว
บาท
ค่อยปรุงเนาะเอา
อันนี้เป็น
ใส่หมูกับใส่งัว
ใส่ หมูเนาะพี่น้อง
มือนี่ย่าง บ่กินดิบมือนี่
บ่กินดิบช่องบ่าวเพ็ชรต้องกินดิบแต่มื้อนี้บ่กินดิบเนาะตอนนี้เขาใส่หยังเนี่ยครับเนี่ย
โอ้อันนี้มันมี กระเทียมเจียว
นี่ครับ
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมเนาะ
นี่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
พริกผงจังหน่อยอย่าใส่หลายย่างใส่ย่างละหน่อยแล้วก็กระเทียมเท่านั้นละมันจะแซ่บอยู่น้ำจิ้มหมูได้บ่เนี่ย
กระเทียม น้ำจิ้ม
มาเฮ็ดน้ำจิ้มหมูได้แซ่บใครเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บก็แซ่บได้นะ
อันนี้เขาก็ใส่เบิดเล่นบ่เนี่ย
บ่ครับ
บอกมาเก็บแก้มเครื่องเคียงครับพี่น้องครับโอ้เครื่องเคียงกับไส้เบิดกับย่างบ่ได้แล้วครับพี่น้อง
บ้าวอึ้ม อันนี้ก็บ้าวอึ้มคอสะพานเนาะอันนี้บ้าวเขียวคอสะพานเนาะพี่น้องอันนี้ลุงแดนนะครับลุงแดน
ครับผม ครับ
ครับลุงแดนวาดตูนเด้อ
เล่านิทานวาดการ์ตูนนะครับ
เปิดให้ลูกให้หลานเบิ้ง
ครับผมพี่น้องที่เป็นแฟนคลับบ่าวเพ็ชรก็ ติดตามชมเนาะครับ บัดนี้เฮาสิมา คลุกเนาะคลุกในส่วนผสมเนาะ เนาะบ่าวอึ้มเนาะ
ครับผม
เอาสปอนเซอร์ผู้
สปอนเซอร์
กินสปอนเซอร์ไปน้ำค่อยแซ่บเฮ็ดกะเพรา
พี่น้องบอกว่าให้ปิกนี่เด้อนะพี่น้องมา จวน
กินสปอนเซอร์แล้วเป็กมื้อนึง
มื้อนี้ พี่น้องให้ลุงแดนโชว์ฝีมือเด้อพี่น้อง
สีงัว แต่ใส่หมูกับใส่งัวเข้ากันแน่เลย ตั้งชื่อว่า พญานาคีเริงเพิง
กินพญาได้ตัวนี้
อันเป็นผงๆเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยครูเพชร
ครับ
มาแต่ฝรั่งเศสพวกนี้เนี่ย มันเป็นผงๆจุด
ว่าท่านครับ
ซื้อว่าจังไหน
ๆไรครัวไรครัว
ไรขวา
ไรครัว
แถวบ้านเฮาเอิ้นหยัง
เข้าครัวครับ ไรคือเข่าแหละครับ เอาไปคั่ว
เอาไปขวาเอาไปขวาเนาะ
ไรขัว ไรขัว
เอาไปขวา แฟนคลับบ่าวเพ็ชรทั้งต่างประเทศหลายเด้อ
เอา
โอ
ไรขัว้เอายั่วได้ยั่วรถบ่ยั่วรถบ่เอายั่วรถเนาะ
เอาไรขวา เอาไรขวา
มีไรขัวมี รสดีจักหน่อย มีซอสมีอย่างบอกไปแล้วล่ะยั่วได้บ่ได้ยั่วยั่ว
เอาผสมใส่นี่เนาะ
ใส่นี่ล่ะบาดนี้พญานาคีเรืองเพลิงพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งพญานาคีดูแพแม่เบี้ยพุ่น
โอ้ โห โอ้โหแผ่พังพัน
บ่มันขี้กระเตือกได้พี่น้องกินซุปเมื่อน่ะ
อืม
กินสุกช่องบ่าวเพ็ชรนี่บ่เน้นสุกเด้อพี่น้องนะ
อันไหนแซ่บใส่ลงไปพี่น้องกระเทียมกระเทียมอย่าไปอันนั้นสูตรเขาหลายเฮ็ดสูตรใหม่ๆคิดใหม่ๆมากินอันไหนบ่แซ่บก็บ่เฮ็ดต่ออันไหนแซ่บก็เฮ็ดต่อไปขายพร้อม
ผงชูรสใส่ไป
พวนน่ะ โอ้ยใส่ไปได้บาทใส่เบิดแล้วครับ
ผงชูรสผงชูรส ผงชูรสใส่เลยบ่
ใส่เบิดแล้วรสดีใส่พอแห้งแล้ว
บ่าวเพ็ชรนี่บ่าวเพ็ชรขาดบ่ได้เด้
อ้าว บาดนี้พักไว้ได้บ่าวเพ็ชรพักไว้จักหน่อยให้มันซึมซับเข้าไปในใส่จักหน่อย
ครับ
จักหน่อยเขาเข้าไปย่างบัดนี้เขามากินสปอนเซอร์ถาเนาะ
ครับผม
กินสปอนเซอร์ถา
สปอนเซอร์ กับอันครับ ซอสหอยนางรมทานเนาะ
ก็บ่ลาพี่น้อง
กินสปอนเซอร์ถา
เบิ่ง อันนี้เครื่องเคียงเด้อพี่น้องอันนี้แนวกับแก้มมันสปอนเซอร์เนาะ พี่น้องเบิ่งบ่าวเขียวเด้อกำลังวิ่งเลยพี่น้อง วิ่งแล้วล่ะ ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว
พญานาคีเริงเพลิง
เรื่องเพลิง
พญานาคีเริงเพลิง
ส่วนพิเศษ
พญานาคสิลงไฟจังหน่อย
อันนี้เฮาหมักไว้แล้วก็ถิ่มไว้จักหน่อยให้มันเข้าเครื่องแล้ว
จากหน่อยเพราะสปอนเซอร์เบิดจาก 3-4 ขวดมาละ
อ่ะพี่น้องรอติดตามครับมื้อนี้บ่าวเพ็ชรที่บ่ได้โชว์ฝีมือให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเป็นลุงแดนนะครับเนาะ
โอ้
ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนเด้อพี่น้องเด้อ
พญานาคีเริงเพลิง
ครับ
เห็นบ่
บ่
นี่ลงเลยได้ลงเพลิงได้บ่ได้คุอัน
ปานขี้กระตือกันนี่
ปาดพญานาคเขา
พญานาคีลงแล้วอันบ่าวเพ็ชรลงเลยเด้อบ่าวเพ็ชรเด้อ
พญานาคี
โอ้สุดยอดเลย
พวกน่ะ
ใส่ด้วยพี่น้องนี่ใส่
ใส่หมูกับใส่งัวนี่ปนกันอยู่นี่
ครับ ถูก
จากน้อยเขาเบิ่งมันบาดสุดก็พี่น้อง
อันนี้ใส่ยังนี่ใส่งัวเนาะใส่งัวเนาะพี่น้องเด้อ
ใส่ง่วงครับ ถ้าใส่หมูที่เป็นพ่วงครับพี่น้อง
ฮะ
ถ้าใส่หมูเนี่ยถ้าใส่หมูมันจะเป็นพ่วงถ้าใส่ง่วเนี่ยที่เป็นเส้นคือใส่คนเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ
พี่น้องตอนนี้บ้า
เพราะว่าผมไปซื้อครับผมเบิงครับพี่น้อง
ตอนนี้เบ้าเอิมเริ่มเมาส
อันบ่าวเอื้อมไปซื้อ
ครับผม
ปอนเซอร์เริ่มเมาว่าสปอนเซอร์
เริ่มไปน้ำสปอนเซอร์แล้วครับพี่น้องครับ
กินสปอนเซอร์หลายเป็นซะละ
โอ้ย
อันนี้ก็แก้มสปอนเซอร์ก็แซ่บเด้อแก้มเบียร์แก้มเราก็ได้ แต่มื้อนี้กินสปอนเซอร์
เอา
ใส่หมูครับเนี่ยเป็นพ่วงบ่
เอาเดี๋ยวสุกเดี๋ยวจะหั่น
ใส่หมูนะใส่หมูนะ
ฮะใส่หมูใส่หมู
อันนี้ใส่หมูด้วยเนี่ย
ใส่หมูครับพี่น้องมันจะเป็นพ่วงเด้อพี่น้องเด้
ใส่หมู โอ้
อ
เอายกขึ้นเนาะเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะเอาไอ้ขึ้นจอเลยภาพนี่
ยกขึ้นยกขึ้น นี่ใส่หมูนี่
ครับอันนี้คือใส่หมูครับมันจะเป็นพ่วง
ใส่หมูพี่น้องป้าโถ
อันนี้ใส่งัวนี่
ใส่ง่วงจะเป็นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวสุกจังหน่อยมาพ่อกันอีกบาทเนี่ย
ว่าจะกินดิบอยู่ครับ อันนั้นแฟนเพจมันไม่ให้กิน
ครับจุซอยจุใส่หมูวะ
ครับผม
ช่ องบ่าวเพ็ชรมวนคักเนาะ
ว่าจะกินนะ ครับผม อยู่ไกลกันอยู่เขาจะมาหาเพื่อนครับพี่น้องครับ
เอานะครับเดี๋ยวหลังจาก
มักเมื่อไหร่
เอา
ได้ที่แล้วเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิหั่นให้พี่น้องลองชิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ
เรื่อยๆ
ครับพี่น้อง
ไหนพี่น้อง
โอ้โห
สีสัน
มาเป็นแซ่บแท้ลูกพี่
พญานาคเริ่มหดตัว พญานาคเริงเพลิงพญานาคีเริงเพลิง
โอ้เป็นแซ่บ
จังน้อยค่อยจีซอยขึ้นโต๊ะเด้อ แล้วก็แก้มสปอนเซอร์บ้านเนี่ย
ไม่กิน
สปอนเซอร์เขาตุนไม่หลายสปอนเซอร์ต้อนรับบ่าวเพ็ชรกับทีมงานบ่าวอึ้มบ่าวเขียว กินย่างใส่แก้ม
โอ้เป็นตัวเป็นตัวเลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวอึ้มกิน
พญานาคสามตัวเนี่ย
กินสปอนเซอร์จนหน้าแดง
จะไปเห็นแนวอื่นเด้อพี่น้องเด้อบ่ดีต่อสุขภาพ เบิ่งพญานาค
เป็นไงครับบ่าวเพ็ชรซุ้มพี่น้องเบิ่งด้วยนั่น
พี่น้องเป็นแซ่บเด้อ
เจ้าเพี้ยขมๆเป็นไงพ่อบาดเนี่ยเฮ้ย
อันนี้เป็นไส้งัวเด้อพี่น้อง
ใส่งัวก่อนเนี่ยใส่หมูให้ลงเป็นคด
ครับ
ใส่หมู
หากินยากครับ
พี่น้องคันบ่มีปัญหากับสปอนเซอร์เด้อจะสิเห็นใส่หมูเด้อพี่น้อง แต่ว่าคัน
แซ่สปอนเซอร์ไปหลายพวด
คันมีปัญหากับสปอนเซอร์เนี่ยอาจจะบ่ได้เห็นใส่หมูเด้อเอาใส่หมูก่อนนะพี่น้อง
เยิงแล้วครับเยิงแล้ว
อ่ะไปกินสปอนเซอร์ทาบาดเนี่ย
เอา
ซอย
ส
ปอนเซอร์
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
สปอนเซอร์
ทาแล้วก็ไปซอย
ครับพี่น้อง
เขาปลูกแก้วบาดเนี่ย
บ่าวอึมมันลอยกินนั่นโอ้มืดแท้ทางนี้เดี๋ยวหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ พี่น้องคลิปนี้ยาวเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
บ่าวอึมคือลอยมากินใส่หมูผู้เดียวเด้อพี่น้อง
พี่น้องเฮ้ย
เอาอ้าปากเนาะอ้าปากเนาะ
พี่น้องมักหมูผมมักเนื้องัวเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวชีย่างเนื้อหมูสู่พี่น้องเบิ่ง
บ่าวอึ้มมันชวนย่างใส่หมูด้วย
ครับ
ย่างใส่หมูเด้อ
อันนี้อันนั้นพญานกยูงเรื่องอย่างเนี่ยพญานกลุงเรื่องนาคีบ่
ครับผม
โอ้โห
เรื่องเพิ่ง
ผมมักใส่หมูไหมพี่น้องบ่ได้มักใส่งัวมักใส่งัวต้องให้ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนกับบ่าวเพ็ชรกับบ่าวเขียวคอสะพาน
โอ้
บ่
อันใส่หมูนี่ขั้นในช่องบาเบนนี่บาเบนซอยจูเลยเด้อนี่
โอ้ย
กินดิบ
บ่าวเพ็ชรเรามักดิบ
กินดิบเลย
สั่งที่บ่าวเพิ่มเนี่ยมักสุกครับพี่น้องครับ
ไม่ทั้งกับบ่าวเขียวคือว่าปากบ่เว้าได้เลยเนี่ย โอ้ยเนาะ
เอาฝากพี่น้อง
เอาฝากไปเรื่อยบ่าวโต้งแน่บ่าวโต้งคือบ่ได้มา
เอาบ่าวโต้งมาเด้อมื้อนี้เสียดายอยู่บ่าวโต้งมานำทุกอย่างนี่เฮ็ดเพื่อบ่าวโต้งเบิดล่ะครับปล่อยบ่าวโต้งพิจารณาเบิ่งเด้อเป็นจังได
ฮักกันเนาะ
หากันนี่ก็ครับพี่น้องครับ
ฮักกันคือ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับผมครับ พี่น้องตอนนี้เฮา ถึงขั้นตอนในการเฮ็ด น้ำจิ้มเนาะ
เพีย
เพียบีขวด
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลา
ขึ้นมาอีกขึ้นมา
หมุนมัน
ใส่หลาย อันนี้หยัง
อันนี้หอมครับซอยหอมครับ
ใส่หอม
ครับผม
บ่มีหอม
ต่างประเทศ
บ่มีหอม
บ่มีหอมครับโอ้ย
เอาอันนี้แน่นบ่
อันนี้บ่ต้องบอกนะว่ามีหยังเนาะ
ครับ ใส่หลายใส่หลายเด้อพี่น้องแซ่บหลายนะ
พอละ
ใส่อีกแน่
เฮ้ยพอละ
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
เอาละ
โอ้โห บ่าวเพ็ชรนี่แม่นใส่เบิดได้เนี่ยซ้ำนี่นะครับพี่น้อง
ของญี่ปุ่นอย่ากินมันแพง
เอาโทษนะครับเด้อ
นำเข้าของนำเข้า
หอม หอมโอ้ย
หอมโอ้ยเขาจะไปวอรี่กับสูตร
ฟ้านำเข้า
นั่นนะ standard บ่มีดอกสูตรนะเฮ็ดไปเรื่อยๆอาหารน่ะ
ครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆ หาแนวนี่แซ่บเป็นตาแซ่บบ่บัดนี้บ่าวเพ็ชรเบิ่งด้วยนี่
โถ คักเด้อพี่น้องเด้อ
ว้ายบ่เชื่อมายามบ่าวเพ็ชรเบิ่งด้วย ลืมทางเมื่อบ้านแล้วเด้
ครับผมแฟนครับที่อยากมายามบ่าวเพ็ชร ติดต่อประสานมาได้เด้อแม่ซอยจุกับบ่าวเพ็ชรเนาะครับพี่น้อง
ซอยใส่เนาะ
เอา
ซอยใส่พญานาคครับใส่ซอยครับก็ใส่ครับ
เอาไปเด้อ เฮ็ดหยังก็
ซอยใส่ตัวครับโอ้ซอยพญานาค
ซอยใส่
เอาใส่
ครับ
ซอยพญานาค
เอาซอยพญานาค
โอ้กิน
ซอยพญานาค
พญานาค
พญานาคเรียกว่าไงครับ
เอาบ่าวเขียวหันพญานาคเนาะ
แม่นบ่ครับ
พญานาคพญานาคเอามา
พญานาค
พญานาค
เอา
เลืองเพิง
เพิ่ง
เอาแบบเฉียงๆให้คือภัตตาคารเนาะบ่าวเพ็ชร
มื้อนี้มายาม ลุงแดดเนาะครับเนาะ
บันเผือเด้อบันเผือนี่ บันเผือนี่คันที่มาบันเผือนี่มาโลดนี่
ครับ
โอ้ ว่าเนี่ย พญานาคเรืองเพลิง
ครับเบิ่งพี่น้อง โถ โถกล้องลุงแดดเนี่ยสุดยอดเลยชัดเจนนี่เลย เห็นฮอด
กล้องเล่านิทานตัวเด็กน้อยตอน
ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนนะ
เล่านิทาน หยุด2 เดือนได้
700,000
700เด็กน้อยมาเบิ่ง700โอ้ย
ฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเนาะ
โอ้ยอาศัยแฟนคลับมันบ่าวเพ็ชรมีลูกมีหลานแล้วมาเบิ่ง
เอาเดี๋ยว สิกินจะพอกินก็จะแซ่บกว่าทุก
ครับ
เล่านิทาน
เทื่อ
โอ้โธ่
เอา
บาดเนี่ยเอาลองดูว่าเขียว
เอาลองจิ้มเลยครับเด้อ
เอามาเขียวมาเขียวเอามาเขียว
ครับ
มาโถ
ผักน้ำแน่ผักกระเดาผักกระเดา
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
แซ่บกว่าทุกเทื่อครับแซ่บกว่า
ผักกระเดา
โอ้โห
ทุกเทื่อ
ผักกระเดาบ้าเขียว
เดี๋ยว เอาลุงแดนลุงแดน เป็นไหน
กระเดากับเพี้ยน้ำจิ้มเพี้ยผม บ่าวเพ็ชรคอสะพาน
เอาบ่าวเขียวจำให้บ่าวเพ็ชรให้บ่าวเพ็ชรบ่าวเพ็ชรเพิ่งออกคลิปได้อันนี้นะครับเนาะมา คือสีหน้าบ่าวเพ็ชรนี่เริ่มได้ทีแล้วพี่น้องนะเมาสปอนเซอร์สปอนเซอร์ได้ที
วัน
โอ้
แล้วเนาะ นะครับเรามายามพี่ยามน้องนะครับมายามลุงแดนก็ มวนๆได้เด้อนะครับบ่าวเพ็ชรเป็นคนแบบนี้แหละนะครับมักมวนมัก เฮฮากินดิบ เนาะมา เอาบ่าวเขียวตามมาตามมา
คำใหญ่ตัวต้องสองอันเจ้าคำใหญ่เจ้า
บ่าวเขียวบ่าวเขียวโอ้คำใหญ่บ่คำใหญ่โอ้โอ้โอ้
เอา มาคำใหญ่เอา 2 อัน 3 อันพุ่น
สายาเนาะ
ฉายาเนาะอย่าลืมแม่
เอาสองตอนนะพี่น้องนะ พี่น้อง
เอาเป็นยังไงครับเป็นยังไง
อะไรพี่น้องรีวิวดู
บ่บอกพี่น้องก็หูยคือกัน
ไปเฮ็ดกินเอา
เชี่ยมันบ่
แซ่บกว่าสุดๆพี่น้องนะครับเนาะ
เอา
เอานี่ปะ
กระเดา
เอาผักน้ำผักครับ
เพิ่มความขมอีก เพื่อยังบ่ขมปานไหน มา
เนาะนะครับมื้อนี้เฮาก็ มายาม ลุงแดนนะครับเนาะ
อย่างที่เลยนะบ่าวเฮ็ดมาเนี่ยโอ้มีแต่แนวกินเนอะ
มายามลุงแดนเนาะ ครับผม เอาครับคลิปนี้ครับ บ่าวเพ็ชรก็คือที่ ซอยหั่น ยังก็ เมนูยังก่อนลุงแดน
โอ้ พญานาคาเรืองเพลิง
โอ้
พญานาคีเรืองเพลิงนะ
คือบ่คือเขา
สปอนเซอร์แล้วมันกินหลายหลายมัน ไปทั่วทิศ
อ่ะฝากพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้มายามลุงแดนนะครับซึ่ง ลุงแดนก็ทำช่อง YouTube คือกันอ่ะฝากพี่น้องนะลุงแดนครับ
โอ้ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนเด้อเปิดให้ลูกๆหลานๆเบิ่งยามว่างๆ
ครับ ครับ
ลุงแดนหาเล่านิทานตัวเล็กน้อยไปหั่นแหละแล้วก็หากินย่างเหนือย่างใส่
ครับผม บ่ตัวละเรื่องดีเรื่องนี้
โอ้ยเว้านิทานอีสบเนาะ
ครับผม
มีคติสอนใจ
คติสอนใจ
แล้วก็หากินเนื้อกินย่างไปกับบ่าวเฮ็ดหั่นละ
ครับผม เป็นไอ้ไส้
พอได้มวนๆพอได้มวนๆหนวด
ลุงแดนนี่เป็นไอ้ไส้ที่บ่าวเพ็ชรไอ้เคารพนับถือเด้อพี่น้องเนาะ
ตอนแรกครับเขาลบอยู่หลังๆนี่บ่นับถือแล้ว เอาห้าวห้าวห้าวครับพี่น้องเอ้ย คือเก่าแล้วฮักแพงกันเด้อเก่าพี่น้องเอ้ย
เอา สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องติดตามมา เอาเดี๋ยวก่อนที่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้อ่ะหันมาให้เห็นให้ ลุงแดน
เดี๋ยวไปที่จะต่อยเองดอก
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะฝากพี่น้องช่วยติดตามนะครับช่อง นะพี่น้องชี้ลงไปเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะเอาคืนให้นะครับเนาะ ลุงแดนเล่านิทานวาดตูนเด้อพี่น้องเด้อช่วยติดตามสำหรับผู้แฟนคลับบ่าวเพ็ชร ที
เนี่ยมีลูกๆหลานๆ
่ มีลูกๆหลานเปิดให้นะครับมีสาระมีคติสอนใจ
สอนวาดการ์ตูน
สอนวิธีการวาดการ์ตูนนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรกับลุงแดน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเฝ้า <laughs> นะครับบ่าวเพ็ชรกับลุงแดนแล้วก็ทีมงานเอาซ่องไปด้วยต้องหาทีมงานด้วย
ครับผม
ซ่องเจ้าของเนี่ย
ครับ
สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรขอลาไปก่อนนะบ่าวเพ็ชรกับลุงแดนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีคร
ครับ
บ
สวัสดีครับแซ่บกว่าสุดเทือพี่น้องแซ่บกว่าสุดเทือ
กินสุกกินสุกกินสุก